เปิดเข้าไปใน YouTube kumtotochannel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมถ้วยฟูด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่หอมๆนุ่มๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ ส่วนนี้ก็ไว้สำหรับปั่นนะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลทราย น้ำเปล่ายีสต์แห้งแล้วก็ผงฟูค่ะ ใบเตยใช้สำหรับเวลานึ่งขนมจะได้หอมๆนะคะ รายละเอียดต่างๆและส่วนผสมทั้งหมดจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะนำข้าวลงไปปั่นก็คลี่เขาแตกตัวนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วปั่นให้เขาละเอียดเลยนะคะ จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะมาร่อนแป้งข้าวเจ้านะคะ การร่อนแป้งก็จะทำให้ขนมมีเนื้อเนียนขึ้นค่ะ ตามด้วยยีสต์แห้งน้ำตาลทราย แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมทีละครึ่งก่อนนะคะ ค่ะพอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็เติมข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เราปั่นไว้ลงไปค่ะ สำหรับแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่วันนี้จะสีซีดไปเราจะเติมสีม่วงลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อขนมจะได้สีสวยน่าทานขึ้นค่ะ วันนี้จะใส่สีม่วงลงไปประมาณ5หยดนะคะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำแรปมาปิดไว้นะคะ เราจะพักขนมไว้แบบนี้อีก2ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้ยีสต์ทำงานขนมจะได้ขึ้นฟูมากขึ้นนะคะ สำหรับผงฟูก็จะใส่ตอนก่อนที่จะนึ่งตอนนี้ยังไม่ใส่นะคะ ค่ะนี่เวลาก็ใกล้2ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็นำน้ำใส่รังถึงขึ้นตั้งไฟแล้วนำถ้วยขึ้นไปนึ่งก่อนค่ะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ เดี๋ยวไอ้น้ำจะหยดลงถ้วยค่ะ อุ่นให้ถ้วยร้อนก่อนนะคะ เวลาเรานึ่งขนมขนมจะได้ไม่ติดถ้วยค่ะ แล้วก็ฝาของรังถึงนะคะ ก็อย่าลืมนำผ้าขาวบางมาคลุมไว้แบบนี้ด้วยค่ะ ป้องกันไม่ให้ไอ้น้ำหยดโดนขนมขนมจะได้ไม่แฉะนะคะ ค่ะขนมของเราก็ครบ2ชั่วโมงแล้วนะคะ ขนมขึ้นดีมากๆด้วยค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้ก็อย่าลืมเติมผงฟูลงไปด้วยนะคะ อันนี้เติมลงไปแล้วพอดีลืมกดถ่ายไว้ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่ะจากนั้นก็นำถ้วยลงจากรังถึงนะคะ เราจะเติมแป้งด้านล่างค่ะ ถ้าเติมด้านบนเดี๋ยวจะร้อนนะคะ เติมแป้งลงไปให้เต็มถ้วยเลยค่ะ เวลาเขาขึ้นฟูก็จะได้ล้นๆถ้วยดูสวยงามน่าทานนะคะ เนื่องจากถ้วยเราไม่พอนะคะ ก็จะใส่ถ้วยคัพเค้กด้วยค่ะ ค่ะก่อนที่จะนำขนมไปนึ่งนะคะ น้ำต้องเดือดค่ะ อย่าลืมใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของขนมค่ะ เร่งไฟแรงเลยนะคะ จะนึ่งขนมด้วยไฟแรงประมาณ 3 นาทีค่ะ จากนั้นก็จะรีเป็นไฟกลางแล้วนึ่งต่ออีก 12 นาทีค่ะ การที่นึ่งไฟแรงก่อนหน้าขนมจะได้ไม่ด้านนะคะ นี่ก็นึ่งขนมครบเวลาแล้วนะคะ กลิ่นหอมใบเตยแล้วก็หอมข้าวไรซ์เบอรี่มากๆเลยค่ะ ขนมขึ้นฟูแล้วก็สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็นำขนมออกจากรังถึงค่ะ พักไว้ให้เขาเย็นสนิทแล้วค่อยแกะออกจากถ้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมเขาติดถ้วยค่ะ จะได้แกะง่ายนั่นเองนะคะ วิธีแกะขนมออกจากถ้วยง่ายๆ ก็ใช้ช้อนโยเกิร์ตเลาะข้างๆถ้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ควักออกง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขนมถ้วยฟูสูตรข้าวไรซ์เบอรี่นุ่มๆหอมๆค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนไม่ต้องการใส่สีผสมอาหารนะคะ ขั้นตอนการปั่นข้าวไรซ์เบอรี่ก็สามารถใส่น้ำดอกอัญชันได้ค่ะ สูตรนี้ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ by ช่อง kumtotochannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ